แม่ค้าครับอ่ะมาให้ดูกันต่อฮะวิกฤตเศรษฐกิจไม่ใช่มีแค่นะครับ แถวพระอะไรพระปฐมเจดีย์อย่างเดียวที่อื่น ก็ย่ำแย่ครับนี่เขาบอกว่าตลาดสุโขยอีดอะไรเนี่ยค่าที่เดือนละ 38,000 ฝนตกคนก็น้อยอยู่แล้วฝนไม่ตกคนก็น้อย นี่ฮะนี่เจ้าแรก อีกเจ้าหนึ่งก็สำเพ็งคนก็บอกว่า อะไรนะอยู่กับสำเพ็งมาตั้งแต่ปี 2555 จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะยื้อไว้อีกเห็นไหม ธุรกิจเจ๊งระนาวครับตอนนี้แม่ค้าเจ๊งระนาวเจ๊งระเนระนาด เป็นกันทั้งประเทศครับอะไรให้แอดมินให้ดูอีก นะ เดี๋ยวจะหาว่าแอดมินไปถ่ายตอนตลาดเงียบๆนี่แอดมินไม่ได้ถ่ายแม่ค้าถ่ายมาอีก นี่คือเสียงสะท้อนจากแม่ค้าพ่อค้าแต่ข่าวแบบนี้สื่อใหญ่จะไม่ลงครับ สื่อใหญ่จะเงียบกิ๊บ นะ เห็นไหมต้องให้พ่อค้าออกมาโอดออกควรน่ะตรงไอ้ ตลาดผ้าปฐมเจดีย์ต้องให้โอดควรอย่างนั้นก่อนข่าวใหญ่ถึงจะเอาไปลงแต่แม่ค้ารายเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยค่าที่ 38,000 นะคนก็น้อยอยู่แล้วฝนตกคนก็น้อยฝนไม่ตกคนก็น้อยอย่างเงี้ยสำเพ็งจะไปต่อดีไหมสุดจะยื้อแล้วอย่างเงี้ย ไม่มีสื่อ ใหญ่ไม่มีสื่อไหนมานำเสนอ นะนี่คือวิกฤตของวิกฤตพ่อค้าแม่ค้าของแท้ครับ นะที่เลือกเศรษฐาไปเนี่ย นะ ตอนนี้ตาสว่างได้ยังครับพ่อค้าแม่ค้าตาสว่างได้หรือยังรู้หรือยังนะ นะสื่อไม่นำเสนอเลยใครก็ช่วยแม่ค้าพ่อค้าไม่ได้ตัวใครตัวมันครับตอนนี้ นะ แล้วมันจะมีแต่แย่ลงแย่ลงนะครับนะบางคนบอกเขาไปซื้อออนไลน์กันหมดซื้อออนไลน์เป็นไงล่ะเจ๊งไหมล่ะครับ TikTok อ่ะ ขายดีจนเจ๊งอ่ะแม่ค้ายังบอกเลย นะอย่ามาหาพูดอีกบอกเฮ้ยเขาไปซื้อออนไลน์กันหมดแล้ว แล้วสมมติร้านค้าที่เป็นร้านอาหารพวกเนี้ยก็จะซื้อออนไลน์ยังไง พูดในสิ่งที่มันเป็นไปได้หน่อยครับ นะ บางแม่ค้าก็บอกโอ้ขายออนไลน์ก็เงียบ เอามันก็เรื่องจริงอยู่ที่ว่าเขาไปซื้อออนไลน์กันหมดแต่นะครับจะไม่ให้ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี่ก็ขายของเลยเหรอ นึกออกไหม อย่างนั้นก็ปิดห้างบิ๊กซีไปสิ อย่างนั้นก็ปิดห้างตลาดนัดรามอินทราตลาดอะไรปิดให้หมดจ้ะไม่ต้องมีใครเดินแล้ว ถูกต้องไหม มันก็ต้องมีบ้างไปเดินไปซื้อมันต้องมีบ้างไม่ใช่ว่าซื้อออนไลน์อย่างเดียว นะฮะ นะ จะไปให้ซื้อออนไลน์อย่างเดียวได้ยังไงใช่ไหมนี่ครับเนี่ยร้านอะไรร้านหมูกระทะร้านอะไรเงี้ยจะให้ซื้อออนไลน์ยังไง <laughs> นะฮะเนี่ยแหละคือสภาพการตอนนี้ นะครับเจ๊งระเนระนาดเจ๊งทุกร้าน สื่อก็ไม่นำเสนอเลย ถ้าเป็นในยุคลุงตู่นะป่านนี้นะโอ้โหสื่อนำเสนอไปแล้วร้านค้าเจ๊งแล้วร้านค้าไปไม่รอดแล้วอย่างเงี้ยพาดหัว7 วัน 8 วัน นะ ใช่ไหม พาดหัวโอ้โหใหญ่โตโมโหลานเลยแหละร้านค้าเจ๊งระเนระนาดไม่มีใครเปิดแล้ว นี่ไม่ใช่แค่คลิปเดียวนะยังมีหลายคลิปมาก ที่ว่าร้านเจ๊งร้านเจ๊งเนี่ยยังมีหลายคลิปเลย แอดมินเอามาลงได้ทุกวันเลย นะ พ่อค้าแม่ค้าโอดกันทุกวันน่ะ นะครับตลาดเงียบมากนะ ห้างไม่มีคนเดินแล้วอย่างเงี้ย นี่คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับนะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้อง แบบนี้ก็ต้องตัวใครตัวมันนะฮะภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ นะ นะใครรอดก็รอดนะใครไม่รอดก็นะ แล้วแต่เลย
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ